ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหายหลายคน มืดแท้เหมือนฝนจะตกเนาะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปตรงภูเขาก่อน ไม่ได้ไปอะไร อยู่บ้าน
ซื้อเลขบ่กลับตับแตก
สักบะ เลขออกตัวใด
เลขออก 65 63 เขาไปซื้อ 36
โอ้ 65 เลขออก 65 63 บ่ออก 62 เนาะ แหม มืดฝน อันนี้บอน บอนหวาน ไม่ใช่บอนคันนะ บอนหวานค่ะเนี่ย ไม่ใช่บอนคัน บอนหวาน ไปกรีดยางบ่ชะปุ้ย เฮ็ดกินข้าวกับเพิ่มมื้อแลง ฮะ ได้ยังกิน โอ้ เจ้าซื้อบ่กลับเฮ้ย โอ้ยเนาะ เออ เจ้าซื้อถืกโตอยู่ แต่เจ้าบ่กลับเนาะ มาเดินขึ้นภูเขา ปิดตำนาน ปิดตำนานสวนยางนาเต วันนี้ เดิมทีเขาขึ้นไปหาน้องชมพู่ทางเช่นนี้แหละ นี่ก็ปิดตำนานแล้ว วันนี้ มันงามแท้ๆ เมื่อก่อนมีแต่ตำรวจทหารเต็มอยู่สวนนี่ ทางเส้นนี้นะ เต็ม มีแต่ตำรวจและทหาร นี่ทางเส้นนี้ กรมป่าไม้ก็เอารถมาจอดแถวนี้ หมดแขวนเปลอยู่สวนยางนาแตนี่แหละ ทางขึ้น เขาก็แถวตรงแถวนี้ แถวตรง แถวนี้แหละ แล้วก็ขึ้น เดินขึ้นไปนู่น จริง เรื่องจริง ถ้าใครขึ้นภูเหล็กไฟต้องมารายงานเขานะ ขึ้นไปหาเห็ดหาหอนก็ต้องรายงานว่า วันนี้ขึ้นไปภูเหล็กไฟนะ ขึ้นไปดูๆ ดีๆ ไม่ได้ ต้องมาบอก ต้องมาบอกเขา วันนี้พาเลาะหลังบ้านคุณยาย ภูเหล็กไฟ มันยายงามปะ นี่ มันยาย หญ้าทำไมมันรกแท้วะ ถางเอา ไม่ต้องฉีด ถางเอาโลด มันสูงแล้ว หรือไม่ก็ไม่ต้องถาง อันนี้เขาฉีดยาเตียนมานะ อันนี้เขาฉีดยาบ่ได้หรอก มันยาวสูงแล้ว นี่ไง ต้นยางยายสี่ต้นไม่มีใครมากรีด บอกให้กรีดก็บ่กรีด มันจนเป็นแผลปิดสนิทเลย อะไร หมาใครเนี่ย นัดหยุด หยุด หยุดเลย หยุดเลย เหมือนหมาหนูนาแท้ ฮะ หนูชื่ออะไรอ่ะ หนูชื่ออะไรจ๊ะ ฮะ หนูน่ะชื่ออะไร ฮะ <laughs> หนูน่ะชื่ออะไรจ๊ะ บอกมาหน่อย แน่ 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 อุ้ย ยุง ใครมาทำอะไรอีกวะ อย่าบอกนะว่าขยับเข้ามาอีก จะขุดเอาอะไร นี่ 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 ไม่เอา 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 เห็นผู้ใดวะ เดินขึ้นมา ใครวะ ไอ้ขิงบ่ ฮะ ไอ้ขิงหรือใครเดินมา อ๋อ เขาไอ้ขิง ไอ้ขิง ขิง ขิง ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เอาข้าวไอ้ขิงนั่นนะ ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย